มาที่เรื่องของไข่ไก่กันบ้างนะคะก็แพงเหมือนกันนะคะสำหรับไข่ไก่สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ค่ะเขาก็ยอมออกมาให้ความร่วมมือกับกรมการค้าภายในนะคะในการขึ้นราคาไข่คละหน้าฟาร์มเพียง 2.90 บาท ต่อฟองค่ะแล้วก็จะตรึงราคานี้เนี่ยไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าผลประชุมร่วมกับทุกสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงไก่ไข่ผู้ผลิตรายใหญ่กรมปศุสัตว์และสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะได้รับทราบถึงปัญหาต้นทุนของผู้เลี้ยงที่สูงขึ้นแต่เพื่อช่วยลดค่าครองชีพประชาชนผู้เลี้ยงไก่ไข่ก็จะให้ความร่วมมือกันในการปรับราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอยู่ที่ 2.90 บาท จากเดิมเนี่ยที่มีการประกาศปรับราคาเป็น 3 บาทต่อฟองโดยจะมีการตรึงราคาไว้ที่ 2.90 บาท ต่อฟองไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ และหากพบเห็นว่ามีการกักตุนหรือว่าฉวยโอกาสจำหน่ายสินค้าในราคาที่ไม่เป็นธรรมแจ้งได้เลยนะคะที่สายด่วน 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศซึ่งหากตรวจสอบพบการกระทำผิดจริงเนี่ยมีโทษค่ะตามมาตรา 29 แห่งพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการซึ่งมีโทษจำคุก 7 ปีปรับ 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ นายมาโนชชูทับทิมนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่บอกว่าวัตถุดิบในการเลี้ยงไก่ไข่ปรับเพิ่มขึ้นจนทำให้กลุ่มผู้เลี้ยงแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ไหวนะคะแต่ว่าสมาคมต่างๆก็เข้าใจปัญหาและผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนจึงให้ความร่วมมือกับภาครัฐตรึงราคาไข่คละหน้าฟาร์มจากที่ประกาศขอขึ้นเมื่อวันที่ 10 มกราคม 3 บาทต่อฟองก็จะปรับลงมาอยู่ที่ 2.90 บาท ต่อฟองไปจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นแต่หากวัตถุดิบในการเลี้ยงไก่ไข่ยังขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้เลี้ยงเขาบอกว่าก็จะกลับมาหารือกับกรมการค้าภายในอีกครั้งค่ะ